ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ อันนี้คือการถ่ายภาพการถ่ายอะไรของแต่ละวันนี่นะครับเรียกว่าหลักฐานในการทำงานของเราแต่ละวันนะครับทีนี้งานรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับผมก็จะคุยนะครับยกตัวอย่างเช่นพนักงานพนักงานแปดคนมีกี่คนถึงเมื่อเราคุยเราต้องดูนะครับสอดส่องสายตาดูด้วยความอ่ายังไงแล้วว่าระวังเราต้องรู้ว่าอ่าเราคุยอยู่เนี่ยพนักงานก็กี่คนไปยังไงแบบไหนนะครับเวลาเรา ทีนี้ ในลักษณะเราใส่ชุดรปภหรือชุดอะไรกันตั้งพวกเราเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานนะครับถ้ามีชุดแล้วนะครับ เย็นอยู่อย่างนี้ถ้าพวกท่านเรียกตรวจนะครับเราต้องไม่ตรวจนะครับแต่ว่าการตรวจ แต่ละครั้งเมื่อพวกเราทำอยู่อย่างนี้การตรวจเขาเรียกว่า ตรวจตามปกติตรวจทั่วไประเบียบนะครับแต่ว่าถ้ามีการเรียกตรวจโดยสุ่มตรวจหรือว่ามีเจตนาหรือสงสัยเราต้องวิเคราะห์ให้มันละเอียดให้มันรอบคอบการตรวจนะครับ ระมัดระวังเรื่องการตรวจ นะครับเราจะโดนข้อหาเราจะโดนอะไรหลายๆอย่างนะ นี่คือประสบการณ์เล่าให้ฟังนะครับบางที อาจจะใช่ บางทีอาจจะไม่ใช่แต่เราต้องโดนข้อหาโมเมไปก่อนทุกครั้งนะครับ หลักๆได้เลยถ้าคนท้องปกติทั่วไปเชิญครับมีอะไรไหมครับเชิญครับผู้ว่า เราไม่ได้แจกเขาเลย เขาจะขาดสารของเราเรียบร้อยเลยนะครับข้อสังเกตก็คือประเภทนั้นมันต้องโมเมก่อน นะโมเมก่อนแต่ว่าพวกเราก็ทำตามหน้าที่นะเจ้าหน้าที่เห็นไหมเจ้าหน้าที่บนถนนไหมเขาด่าคอก่อนแล้ว มันไม่เดินไปถึงรถเลยเขาด่าแล้ว แต่การด่าของคนเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราปกตินะครับอันนี้คือทั่วไปนะคือคุยเรื่องการตรวจนะนะครับแต่เราต้องมีวิธีการพูดที่ดีมีวิธีการจัดการที่ดีนะครับเราจะไปหลงกลกับสิ่งนั้นนะครับมันมันดึงเราลงต่ำเราไม่ต้องลงตามมันนะ อ่าเราอยู่เราเราอยู่ต้องให้อยู่เหนือนะครับการจะทำอะไรก็ช่าง นะครับ เราต้องอยู่เหนือและยึดความถูกต้อง การปฏิบัติทุกอย่างทำความถูกต้องนะครับและที่ ให้ทุกท่านปฏิบัติของแต่ละวันนะครับวันนี้มันจะมี ผลแล้วก็ให้มีความสามัคคี ครับในกลุ่มในคณะในตรงนี้เห็นนะตรงนี้โรงงานเป็นอย่างนี้นะครับคือประสานงานมาเรียกว่า งานเป็นกลุ่มเป็นคณะนะรู้นะ อ่ารถช่วยตลอดแหละเออฟังอยู่ฟังผมว่าพูดอะไรพี่สอนฟังก็ไม่รู้น่ะ เออ ครับ ทีนี้ มันมีอะไรครับ ไม่มีครับ ตอนไม่มีครับ อันนี้รถ เสียงดังกว่านี้หน่อย ไม่มีครับ เออได้มีครับผม มา โอเคตอนนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีครับต้องอย่างนี้ถ้าเสียงดังกว่านี้ต่อแม่งเลยไม่ต้องสนใจหรอกเออนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบคุณ ของเจ้าหน้าที่ ของเราทุกนายที่เข้าปฏิบัติผัดช้านะครับด้วยความสามัคคีแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันฝ่าฟันคดีนะครับเคารพกติกานะครับเคารพกติกาทั้งหมด แล้ว ตั้ง หัวหน้าพยาอัด ครับผมจ่าสิบเอกอภิชาติคำจากไปหัวหน้าหน่วยสำนักงานกิ่งแก้ว รักษาการปฏิบัติการหัวหน้าชุดประจำบริษัทไทยเลดีเตอร์หัวหน้าหน่วยงานบริษัทไทยเลเตอร์ ได้รวมแถวเจ้าหน้าที่ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันพุธ พฤษภาคมสองห้าหกแปดเจ้าหน้าที่เข้ารวมแถวครบ จำนวนหกนายได้ชี้แจงข้อต่างๆให้เจ้าหน้าที่รับทราบส่วนการปฏิบัติหน้าที่ ไม่มีอะไรเหตุการณ์ทั่วไปปกติเอาเอาลง เอาเอา
เฮ้ย